สวัสดีค่ะ ไมค์สูงอีกแล้ว มีปัญหากับไมค์ทุกที่เลย ขออนุญาตถอดสูทนะคะ ร้อนมาก พอดีเมื่อเช้าไปศาลมาค่ะ ก็เหมือนทุกปีค่ะ ปีนี้ก็เป็นอีกปีที่แจมก็มาร่วมรำลึกนะคะ ของอ่าคุณลุงนวมทองไพรวัลย์ด้วย ต้องบอกว่า สิบแปด ปีที่แล้วเนี่ย แจมเองก็เป็นเด็กมัธยมปลายคนหนึ่งเท่านั้นเองหน้าใสๆนะคะ แล้วก็ตอนที่เกิดเหตุการณ์ของลุงนวมของลุงนวมทองเนี่ย ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกัน แล้วก็ระลึกถึงแล้วก็เคารพในความกล้าของลุงนวมทองในณณวันนั้นนะคะ ต้องบอกกันว่าตอนของพรรคประชาชนหรือว่าพรรคอดีตพรรคก้าวไกล แล้วก็พรรคอนาอดีตพรรคอนาคตใหม่เนี่ยนะคะ เรามีห้องประชุม อยู่ห้องหนึ่งนะคะ ที่ตึกของพรรคเราเนี่ย ชื่อว่าห้องประชุมนวมทองไพรวัลย์ค่ะ เป็นห้องประชุมที่เราใช้กันบ่อยเพราะว่าห้องห้องห้องใหญ่ที่สุดนะคะของของของตึกเรา ส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากการที่เราคิดว่าการเสียชีวิตนะคะของคุณลุงนวมทองเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเคารพ แล้วก็เป็นสิ่งที่น่ายกย่อง แล้วก็เป็นเหมือนเป็นสิ่งที่เป็นสักขีพยานว่ามีประชาชนที่ยอมสละชีวิตนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการรัฐประหารขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ยังจำข้อความที่ลุงทองได้เขียนเอาไว้ว่าเกิดชาติหน้า ขอให้อย่ามีการรัฐประหารอีก และทันทีทันใดที่มีการรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ลุงนวมทองเสียชีวิตไปแล้ว ก็เป็นอีก การรัฐประหารหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้การเสียชีวิตของลุงนวมทองเนี่ย เราไม่ได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์ในวันนั้นเลย รัฐไม่ได้มองประชาชนว่าเป็นประชาชนที่จะต้องให้ความเคารพหรือว่า เห็นว่าการรัฐประหารนั้นไม่ควรเกิดขึ้นอีกในอนาคตค่ะ ดิฉันก็ในฐานะ ที่เคยมางานทุกงานมาร่วมงานทุกปีเหมือนกันแต่ปีนี้มาในฐานะของพรรคประชาชนด้วยนะคะ ปีที่แล้วมาในฐานะของพรรคก้าวไกลนะ ปีนี้มาเหมือนเดิมชื่อพรรคเปลี่ยนแต่อุดมการณ์ไม่เปลี่ยนนะคะ ยังคงอุดมการณ์เหมือนเดิมก็คือเราไม่สามารถยอมรับได้กับการรัฐประหารอีกต่อไปนะคะ แล้วก็อีกหลาย ๆ เรื่องที่กำลังเข้าสภาอยู่แต่ในฐานะของพรรคประชาชนนะคะ ก็ยังคงที่จะยืนยันในหลาย ๆ เรื่องเหมือนเดิม ล่าสุดก็คือเรื่องของการนิรโทษกรรมนะคะแต่ก็เป็นหนึ่งในที่คณะกรรมาธิการที่นั่งด้วย แล้วก็ได้อภิปรายครั้งล่าสุดด้วยนะคะ ก็ยังยืนยันว่าในสิ่งที่เราเคยพูดเอาไว้ ตั้งแต่ก่อนเป็นสสนะคะ เป็นทนายความ ก่อนเลือกตั้ง จนหลังที่ได้รับการเลือกตั้งแล้ว เราก็ยังคงอยู่ใน ทิศทางเดิม เราไม่ได้เปลี่ยน ทิศทางไปนะคะ เรายังมองว่าการนิรโทษกรรมเนี่ยจำเป็นจะต้องรวมคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองค่ะ และไม่ว่าจะรวมแบบมีเงื่อนไขหรือไม่มีเงื่อนไขก็ตาม เราคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เรายังคงยืนยันว่าเป็นคดีทางการเมือง และถ้าเราจะต้องการยุติความขัดแย้งเนี่ย ก็ต้องมีการรวมคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ด้วยนะคะ แล้วก็ในหลายๆเรื่องเรื่องของการพรบประชามติเอง หรือเรื่องร่างรัฐธรรมนูญเองก็ตาม เราก็ยังคงติดตาม อย่างต่อเนื่องเหมือนเดิม ก็อยากฝากทุกท่านนะคะ ว่าอยากให้วันนี้ที่เรามารำลึกเนี่ยค่ะรำลึกเหมือนเดิมทุกปี แต่เราก็ต้องพยายามที่จะขยับไปข้างหน้าพร้อมกันด้วยนะคะ ก็ด้วยความอาลัยนะคะ แล้วก็ขอสดุดีนะคะ คุณลุงนวมทองไพรวัลย์มาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณทนายแจมด้วยนะครับ
ใครต่อเลย